Pokemon Unite Solo The Series ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pokemon Unite เหมือนเดิมนะครับนะอยู่กับผม Duelist ก็ในวันนี้นะครับเราก็จะมาลง rank ในการ solo rank <coughs> Solo the Series นั่นเองนะครับที่ผมลงไปเมื่อวานเนาะ โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นกันนะครับนะ มีหัวร้อนบ้างเดี๋ยวผมก็เหมือนเดิมครับผมจะคัดเกมแต่ละเกมที่ผมเล่นในวันเนี้ยมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับนะบางทีผมก็อัดหลายเกมอยู่เหมือนกันเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าอยากดูกี่เกมเนี่ยหรือว่าความยาวคลิปประมาณกี่นาทีกี่นาทีเนี่ยท่านผู้ชมสามารถเม้นบอกได้นะครับนะ ก็เพื่อนๆเม้นบอกได้เลยนะครับ สรุปกูจะเรียกเพื่อนๆหรือท่านผู้ชมดีเรียกเพื่อนๆแล้วกันนะครับมันดูโอเคเนาะ <laughs> ดูสนิทกันดีโอเคก็เพื่อนๆก็สามารถบอกผมได้นะครับนะว่า ให้คลิปยาวประมาณไหน10นาทีถึง15นาทีหรือประมาณ20นาทีอัพไปเลย ก็บอกได้นะครับนะ ส่วนในเรื่องเสียงเนี่ยเรื่องไมค์พวกนี้นะครับนะ ก็ผมก็รอของมาส่งอยู่นะครับนะผมสั่งซื้อไมค์ไปแล้วแหละ ก็รอของมาส่งสักประมาณ 2-3 วันนะครับนะ รอของมาส่งอยู่เนาะ โอเค ก็ก่อนที่เกมจะเริ่มเนี่ยผมขอพูดอะไรสักอย่างนะครับเกี่ยวกับพิกาชูนะฮะพิกาชูใน patch นี้เนี่ย ค่อนข้างจะเก่งเลยนะครับนะพิกาชูในค่อนข้างจะเก่งเลยใน patch นี้ เนื่องจากว่าได้รับ buff มาค่อนข้างจะเยอะนะครับก็สามารถไป อ่าน patch กันได้นะครับโดยหลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Unite Move นะครับนะ Unite Move ของพิกาชูเนี่ย เรียกได้ว่า cooldown ไวขึ้นเยอะเลยนะครับนะ cooldown ไวขึ้นเยอะแล้วก็เก็บเกจชาร์จไวขึ้นเยอะเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยน้องจะเก่งมากๆนะ น้องพิกาชูเนี่ยจะเก่งมากๆเลย นะครับนะ โอเคมีแต่ตัวโถมเข้าใส่เพราะฉะนั้นรอบนี้เราจะเล่นสาย Thunder ฮะ ก็เล่นกลไปโอเคเราไปกับเคียโรมัตสึนะครับนะ จัดไป ช็อตกูเอาเอง เราแบกเองเพื่อน อ๋อส่วนในเรื่องของhealth item เนี่ย ก็จะใส่เป็นBuddy <coughs> ขออภัยครับ ก็ใส่เป็น Buddy Barrier นะครับนะ Energy Amplifier แล้วก็Choice Specs นะครับนะขาดไม่ได้สำหรับพิกาชูเนาะ ก็อย่างอื่นสามารถปรับเปลี่ยนกันได้นะครับนะ แต่ว่า fix ไว้ที่ Choice Specs เนาะอันนี้ต้องใส่นะครับนะ ไม่งั้นพิกาชูจะเบามากๆ อันนี้ fix ไว้เลยนะ ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับนะว่าจะเล่นยังไง เดี๋ยวจะเอาท่า Electro Ball มาล็อกหัว เราจะเล่น Electro Ball กับ Thunder นะครับนะ สายที่เราจะเล่นวันนี้ ต้องยอมปล่อยไปทุกคน มันแบบ มันมากันเต็มเลยอะ ผมใช้ Electro Ball ไปแล้วด้วยสิ ลาดไม่ได้เสียกองพึ่งหมดเลย ไม่ใช่กองพึ่งกองหมี พึ่งแม่กองหมี กันไม่ไหวโว้ย หมาสี่แม่มึง ฟุคามารุทำไมห้าวอย่างนี้ล่ะ ห้าวทำไมห้าวจังเลยฟุคามารุฮะ ห้าวจังเลยห้าวจังเลยห้าวจังเลย ไปเลย Electro Ball เรียบร้อย ห้าวจังเลย อย่ามาห้าวกับปิกาจูนะเฟ้ย ไม่งั้นเนี่ย แกจะแตกไม่รู้ตัว โอเคคิดจะล้ากันเหรอวัตชิรากะไม่ให้หรอกนะ ก็ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าเรายืนเลคนเดียวเฉย แล้วอ้าวเคโรมาสืบไปแย่งแฟโรฟาร์มเฉยเลยอะไรวะ rank expert นะฮะ expert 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 alert โอ้โดนกระทืบโอ้ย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  อามาโจนี่มันโกงจริงๆฮะมันโกงมากเลย ต่อระยะไกลไปเรื่อยๆฮะ เล่นต่อระยะไกลเรื่อยๆผมก็ไหวอยู่นะตอนนี้ เล่นแบบเนี้ยตอดไกลไปเรื่อยๆ เราก็รอเบอร์รี่มาแล้วก็ตอดไกลไปเรื่อยๆผมยืนเลนคนเดียวด้วยนะเรียบร้อยอามาโจนนี่มาทำห้าวโอ้ย กาไบมาโถย เฮ้ยหลบได้อะไร อะไรของนาย อะไรของนายอะไรของนายฮะกาไบ ไม่ไหวหรอก เคลียร์ต่อต้านงั้นเหรอ โอ้ยแล้วอยู่ดีๆมันแหลกอะไรเนี่ยโอ้ยเนาะ YouTube เนี่ย ทำไมชอบเด้งจังเลยกูไม่ได้อยากดูฮูซัน5ดาวไอ้ห่าเอ้ย <laughs> ก็ขออภัยนะครับนะถ้าบางทีมันแหลกผมก็ เป็นความสะเพร่าของผมเอง <laughs> ลืมปิด ให้ตายสิ รอกันเถอะรอ Unite ก่อนเถอะ แล้วแกจะได้รู้ซึ้งถึงพลังที่แท้จริงของพิกาชู เอามาโจเขาเวล9แล้ว แบบนี้ต้องปล่อยแล้วไหมเนี่ย เขาเริ่มตีเต่าแล้วอะ เราน่าจะขัดอะไรไม่ได้แล้ว เฮ้ย ลองแย่มันหน่อย ไม่ได้ไม่ทันนะฮะไปดีกว่า แต่ว่าเลนบนเราเนี่ยยาวเลย ตอดระยะไกลเอา ค่อยๆตอดฮะเล่นพิกาชูต้องเล่นแบบเนี้ยต้องเล่นค่อยๆตอด เอาตัวไปใกล้เนี่ยตายอย่างเดียว เจ็บอยู่นะมาโจ โดนเรื่อยๆระวังตายเอานะ ถ้า Thunderbolt กับ Electro Bomb นี่เป็นท่าที่ค่อนข้างดีเลยนะ ค่อนข้างได้ก่อกวนได้ดีเลย แต่ว่าผมน่าจะเสียแล้วโอเค โอ้โหอยู่เลนล่างเลยเราโดนกดยับยับเลย ก็เราจะเอามานะครับนะ ก็แล้วแต่เกมนะ แพ้ชนะเราก็จะเอาลงนะครับนะ เพื่อให้เห็นนะครับนะ เอาตัวเข้าไปเช็คหน่อยสิ เอาว่าไงกาเบียสทำตัวน่ากินหน่อย นั่นแหละแล้วก็ล่อเขามาแล้วเราก็ตอดเข้าไปอย่างนี้ ทำตัวน่ากิน นี่เรียบร้อย <laughs> ต้องทำตัวน่ากินเข้าไว้เลยปิกาจู <laughs> ทำตัวน่ากิน แต่ไอ้หนูนี่มันหน้าหม่ำจริงๆแล้วพอทีนี้เนี่ยเราก็สวนเขาเลย <laughs> แต่ก็ต้องรักษาระยะนิดนึงนะครับนะถ้าเล่นปิกาชูเนาะเมนปิกาชูน่าจะรู้กันดีอยู่แล้ว ทัน อย่างเช่นแบบนี้ฮะ เราก็ออกไปเลย eject button ไปเลยฮะไม่ต้องกลัวเปลือง eject button ไปเลย แล้วค่อยๆต่อนี้ไปเรื่อยๆ ทำแบบเนี่ยให้เขาแบบ หิวๆแล้วหน่อย เฮ้ย แต่แบบนี้ไม่ได้แล้ว แต่แบบนี้ไม่ได้แล้วเราโดน2ตัวแล้ว เฮ้ยยังหนีรอดอยู่นะฮะยังรอดอยู่ แหมก็ยังรอดได้ก็ยังรอดมาได้ ด้วย Unite Move กว่าจะได้ใช้จริงๆโอ้โหนานนะ กว่าจะมีโอกาสได้ใช้เมื่อกี้ ลองไปแย่ๆเขาหน่อย เอ้ยเอ้ย สักหน่อยได้บัว เอาล้าได้ด้วย <laughs> เอาล้าได้ด้วย สักหน่อยบัวเราเลยไม่เดินเข้าใกล้พุ่มเอามาโจมแล้วน่าจะแค้นเรามากตอนนี้ เราบอกไอ้หาบักปอบนี่ เฮ้ยหมันไส้จริงๆ ไอ้เจ้าบ้านี่ <laughs> อารมณ์ก็น่าจะประมาณนั้นนะฮะในหัวอามาโจตอนนี้ เดี๋ยวเราก็เก็บชาร์จ Unite ก่อนฮะเราจะเก็บไว้ใช้ fight Thunder เลยไม่ได้ Thunder ฟีเซอร์ Thunder พี่มึง ทุย โอเคเห็นไหมครับว่า Unite Move เนี่ย cooldown ค่อนข้างไวเลยนะครับนะเก็บเกรดง่ายนะครับ ปรับมาใหม่นะเนี่ยปรับมาใหม่ ยิ่ง combo กับ Energy Amplifier เนี่ยโอ้โหสุดยอดฮะ ผมบอกเลยสุดยอด แต่ว่าจะใส่เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับนะใส่เป็น White Gadget ก็ได้นะครับนะ White Gadget ก็ใส่ได้นะครับ แต่ว่ามันจะบางนะครับนะ เวลา Unite เนี่ยมันจะไม่แรงเท่า Energy Amplifier เดี๋ยวไปช่วยเลนบนนิดนึงฮะ ก่อกวนก่อกวน เราก่อกวนเราต้องอยู่ติดป้อมนิดนึง เล่นพิกาชูเนี่ย ก็พยายามออกตอนเพื่อนอยู่นะฮะ โอ้ย เราไม่ต้องรีบเปิด Unite อ้าว หมดบอกเลยแบบนี้หมด เรียบร้อยโดนแน่ นะช่วงเวลาแห่งชัยชนะ เราก็ตีไปเลยฮะตอนนี้ จูเดเปอร์เขาแบบกันอยู่ ก็รีบตีฮะ ไม่มีทางที่จะโดนลัดเรียบร้อย ขอแย่นิดนึงสิ <laughs> ท่าล็อกหัวนี่ชอบจริงๆเลยนะท่าล็อกหัวไปเลยจูเดเปอร์ดังเลยโอเค แล้วก็ก่อกวนไปเลย จัดไฟ100 แต้ม มาเปิด Unite เลย โอ้ยแหลกมากแหลกมากแหลกมาก มันแหลกเพราะอะไรวะ YouTube อีกแล้วเหรอ YouTube เหรอ YouTube อีกแล้วเหรอ ก็เหมือนเดิมนะครับนะส่วนเรื่องเสียงที่มันกากๆเนี่ยขออภัยนะครับ รอไมค์ก่อนครับประมาณ 2-3 วันเดี๋ยวก็ได้ไมค์แล้วนะครับนะ ใจเย็นๆนะครับ ก็พยายามจะลงคลิปทุกวันเนาะ เป็นซีรีส์นะครับนะจนถึง master เลยนะครับนะพอถึง master แล้วก็ จะเล่นต่ออีกหรือเปล่า ID นี้หรือว่าจะเปลี่ยน ID เล่นก็แล้วแต่นะครับนะ ก็ ID นี้ผมก็จะไม่เปิดรับเพื่อนนะครับนะจนกว่าจะ ถึง master นะครับนะพอถึง rank master เนี่ยผมจะเปิดรับเพื่อนนะครับนะ ตรงนี้เราก็แคมป์ไปเลย ว่าไงกาเบียส ไม่ให้หรอกนะเพื่อน เราไม่ให้นายมาแตะหรอกนะ วิ่งใส่เลยหมันไส้ หมันไส้จริงๆเรียบร้อย เราน่าจะชนะ เราน่าจะชนะ ก็คลิปนี้ก็ผมจะอัดมา2เกมนะครับนะ20 นาที <laughs> ก็จูเดเปอร์ได้ MVP ไปนะครับนะ แหมชื่อ Main ATK ด้วย สกอร์ตามนี้เลยครับนะ โอเคผมจะเปิดให้ดูแค่เกมแรกนะครับนะ ก็หลักๆเนี่ย ส่วน gameplay เต็มๆเนี่ยผมจะอัดมาสักเกมหนึ่งนะครับนะส่วนที่เหลือจะเป็น gameplay ย่อยๆนะครับนะ โอเคเนาะ เดี๋ยวยังไงต่อค่อยว่ากันนะครับนะ
Super Idol 的笑容。
นี่โดนโดนโดน ไปดีกว่า เฮ้ยเบอร์รี่หลังป้อมก็มีนี่หว่า เฮ้ยเรากลับดีกว่า เรากลับดีกว่าเรากลับดีกว่า โอเค <coughs> อ้อยแสบคอ ก็เดี๋ยวรอบนี้ผมจะอัด2เกมเหมือนเดิมนะครับนะ1เกมกับอีก1เกมย่อยๆ1เกมครึ่งประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมนะครับนะเม้นบอกได้นะครับอยากได้คลิปความยาวประมาณไหนนะผมก็ยังจับแนวทางไม่ถูกเหมือนกัน พิมพ์เม้นบอกกันได้ครับ อ้าวได้อยู่ไหนแล้วมึงเจอกู เฮ้ยไอ้หนูนี่มันแสบจัง ผมมาเล่นสายเดียวกับผมเลยเว้ย ไม่ไงช็อตดักหน้าเจอช็อตดักหน้าไปหน่อยโอ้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 ยโดนอะไรวะทำไมมันแรงจัง ได้แล้วแบบนี้40แต้มตู้7แต้ม ทันด้วย อู้ ฮู้ โอ้โหทำไมมันแรงขนาดนั้นวะ โอ้ยแล้วเราแตกแล้วแม่งลิสตอนมาแอบดังไปดีกว่า อู้ทำไมมันแรงขนาดนั้นวะน่ะคาบ้าน โอ้โหคาบ้านมีอยู่จริง กูไม่เชื่อเลยทั้งนั้น <laughs> บ้า มันบ้าไปแล้วทุกคน มันแรงเกินไปแล้วไอ้พิกาชูเนี่ย จริงๆ อ้าวแต่เราล่าเราโดนด้วยเลย นี่เราต้องค่อยๆใจเย็นนิดนึงฮะเราเล่นพิกาชูเนี่ย ก็ดักหน้าไปเลยแล้วก็ ไม่เงี้ยอุ้ยลิซาดอนเกือบตาย อ๋อเดินติดอ๋อเดินติดหิน เรียบร้อยนี่โดน Thunderbolt เข้าไป ตูม ตรงนี้ให้ ฟูจิกิปานะดังไป เราท่า Thunder มันแต่ผมว่าท่า Thunder มันมาใช้ดีมากนะผมว่ามันดีกว่า Tackle อีก ไม่รู้สิส่วนตัวนะส่วนตัวผมชอบท่า Thunderbolt มากเลย มันดีอะฮะท่า Thunderbolt มันค่อนข้างดีเลย อุ้ยอุ้ยมา3ตัวเลย มีมังกรแล้วก็มังกรเจ๊กแล้วก็หนูอีก1ตัว มีมังกรเจ๊กแล้วก็ หนูอีก1ตัว อุ้ยบ้า ไอ้ลิซาดอนเลยบ้า โอเค เห็นไหมครับว่าอยู่ใน move เนี่ยมัน cooldown ไวมากๆเลยนะ cooldown ไวมากนะครับ อยู่ใน move patch ใหม่ของพิกาชูเนี่ยเพราะว่ามันไวพอๆกับ Fire Arrow เลยนะ พอๆกันเลย ซูมล็อกหัว assist ก็ไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยก็ฆ่าได้ ล็อกหัว skill ล็อกหัว Electro Ball ใช้ดีมากนะครับ Electro Ball กับ Thunderbolt นะครับสายนี้แนะนำนะครับเล่นง่าย อยู่ไกลๆตอดๆเอา Thunderbolt ล็อกหัว Thunderbolt ก็ล็อกหัวนะ แต่ออกมาดีกว่าไหม แต่ว่าถ้า Thunderbolt เนี่ยต้องกะดีๆหน่อยนะครับนะ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ potion นะ potion patch นี้ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับปรับมาใหม่ ก็เหมาะกับตัวที่นัวๆแล้วก็มี mobility นะครับนะ ไม่กากนะครับ potion แบบนี้มันก็ดีกว่าโกเกเตอร์อ้าว ไอ้บ้าเอ้ยโอเคแต่ก็ดีแล้ว กระโดดมา ตอนแรกไม่อยากจะกระโดดแต่กระโดดมาก็โอเค <laughs> ไอ้บ้าเกือบ เรียบร้อยแอปโซ bye bye เพื่อน ทาง เปิด Unite ไปเลยจังหวะเนี้ย เก็บพิกาชูได้ ว่าไงคิวคอนไม่ให้รอดหรอก เก็บคิวคอนกับพิกาชูได้ เราต้องตีแล้วฮะจังหวะนี้ เราต้องเปิดฟีเซอร์แล้ว เขาตายสองเมื่อกี้ โอ้โห เก็บได้ด้วยความล็อกหัวฮะเก็บได้ด้วยความล็อกหัวแท้ๆเลย ไม่น่าจะโดนล้าอะไรยังไงก็ไม่โดนนั่นแหละ ไปแล้วครับจังหวะนี้ ไปแล้ว ช็อตดักไปนั่นแหละถ้า Thunderbolt มันดีอย่างนี้เนี่ยฮะ ช็อตดักไปเลยแต่มันต้องใช้การกะระยะนิดนึงนะครับนะ Thunderbolt ก็เป็นท่าที่ดี ทัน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 เอ้ยมา ก็มาอยู่วะก็มา ขอให้มา ร้อย กูดาวไวมากเห็นไหมฮะ เนี่ยแป๊บแป๊บตีโปเกมอนป่าแป๊บเดียวเนี่ยกูดาวเสร็จแล้ว ในคลิปนี้ปกติคลิปอื่นเนี่ยผมจะเล่นประมาณ2ตัวนะครับแต่คลิปนี้เนี่ยผมยกให้พิกาจูตัวเดียวเลย <laughs> โหดจริงๆนะครับปรับมาใหม่แนะนำเลย โหดจริงๆโหดมากๆเฮ้ยรอดปะวะเฮ้ยโอ้ยตกใจหมดรอดอยู่ รอดอยู่รอดอยู่ มาจะมาตรงไหน เรายังไงเราก็น่าจะชนะแล้วนะ นี่ดูตรงหลอดอยู่ไหนฮะตีตัวหนึ่งเนี่ยเพิ่มมาเกือบ 10% เลยเพิ่มมาเยอะมากสตันไปเรียบร้อยตายแล้วคิวคอน เนี่ย Unite จะเต็มแล้ว เรียกว่ามี Unite ก็กด Unite ไปได้เลย
3, 2, 1.
หนี <laughs> ก่อนจบกดซะหน่อย โอเคชนะ แต่เราไม่ได้ MVP ไม่เป็นไรฮะ แต่ว่าเล่นสนุกมากนะครับปิกาชูแผ่นนี้เล่นสนุกมากแต่เซราโอล่าเนี่ยต้องยอมให้เขาจริงๆฮะ โอ้โหคิว18 ดังก็เยอะนะครับนะ damage ก็ตามนี้นะครับนะไม่น่าเกลียดเลยนะครับไม่ขี้เหร่เลยนะฮะ แต่ว่าปิกาชูเนี่ยมันจะแพ้หนักๆผมว่าแค่ Fire Arrow เนี่ยนะฮะที่จะแพ้หนักๆเลยเพราะว่าท่าไฟของมันเนี่ยกระโดดทับทีนึงก็เกือบตายแล้วนะครับนะ <laughs> โอเคนะครับนะถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็ กดไลค์นะครับนะ กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับนะมีอะไรแนะนำบอกกันได้นะครับนะก็เดี๋ยววันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย